วัคซีนช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี ก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในสังคม ถ้าจะพูดถึงวัคซีนในการป้องกันอาชญากรรม ทุกคนสามารถสร้างวัคซีนได้ 2 ชนิดได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ คือวัคซีนการรู้เท่าทัน รู้ว่าสถานที่ใดควรหลีกเลี่ยง สถานการณ์ใดไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือรู้ว่าควรปฏิบัติตัวยังไง และวัคซีนการงดเว้น หรือไม่กระทำความผิดซะเอง ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกและวินัยในตนเอง รู้บทบาทหน้าที่เคารพกฎเกณฑ์และกติกาในสังคม ปัญหาอาชญากรรมก็จะน้อยลง หรือแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ หากทุกคนได้รับทั้งสองวัคซีนนี้ เราจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันภัยอาชญากรรมให้กับตนเอง และคนที่เรารักได้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ จะช่วยลดปัญหาอาชญากรรมของสังคมไทยได้ค่ะ และนี่คือพลังที่สร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในสังคมของเรา มาร่วมกันขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 16 สร้างสังคมสงบสุขให้บรรลุผลได้สำเร็จด้วยกันนะคะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง Leave no one behind.